มีข่าวว่า
ซีรีส์ของเกาหลีกับซานด้าปาร์คที่เคยบอกว่าอาจจะมีการติดต่อเพื่อจะ
ที่
อ๋อ ซีรีส์ยัง เขามีติดต่อครับแต่ว่าโอยังไม่ได้ตอบรับไปอะครับแต่ว่า เท่าที่จะได้ร่วมงานกับซานาร่าก็จะมี เป็นงาน เสื้อผ้างานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะมีครับ
เห็นว่าเรา
เหมือนมี
ถ่ายแบบเหรอครับหรือยังไง
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
เหมือนมีข่าวว่าทางเกาหลีส่งบทมาให้เราแบบพิจารณาอะไรอย่างนี้แล้ว
เห็นว่า
อ๋อใช่ครับก็มีผู้ใหญ่เขาดูให้อยู่ครับแต่ว่าคิวตอนนี้มันยังไม่ได้ครับเพราะว่าเราติดละครสองเรื่องครับ
เราได้ดูบทไหมคะว่าเป็นประมาณไหนยังไงคะ
โอ้ยังไม่ได้มีโอกาสดูเลยครับ
โอ้จริงๆแล้วมันจะมีโอกาสได้เราที่เราได้ไปเล่นกับเขาบ้างไหมคะเพราะว่าเขาก็ปลื้มเราอยู่เนาะ
ครับผมก็ ถ้ามีโอกาสก็คงดีอะครับแต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างแน่นครับผม
จริงๆแล้วมันติดเรื่องคิวเรื่องละครอะไรอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ติดตอนนี้ผมถ่าย จะเปิดกล้องบ่วงด้วยครับแล้วก็ยังถ่ายบัลลังก์ดอกไม้อยู่ครับ
คิว
เสียดายไหมคะที่แบบว่าคิว
ก็ปีหน้าครับ
ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือปีหน้า
ครับผม ใช่ครับ
เขามาไทยตั้งหลายวันเราได้มีโอกาสพาเขาไปเที่ยวไหมครับเห็นพี่ชาย
อย่างเงี้ย
ไม่ได้ไปครับพี่พอดีเขาไปกับทางผู้ใหญ่ที่โอ้รู้จักอะไรเงี้ยพี่สาวอะไรเงี้ยครับ
พา
โอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้จะมีงานแฟชั่นที่จะได้ถ่ายด้วยกันใช่ไหมโอ้
ใช่ครับเท่าที่ผมทราบข่าวมาครับ
เป็นของทาง
เป็น
จะถ่าย
เกาหลีเหรอคะหรือว่า
แฟชั่นแนวไหนอะไรยังไงฮะ
เออของต่างประเทศครับน่าจะฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยครับ
อันนี้จะไปเผยแพร่ที่เกาหลีหรือว่าที่เมือง
ฟิลิปปินส์ครับ
ที่ฟิลิปปินส์เนี่ย
ใช่ครับ
เป็นแบรนด์ของที่นั่นเลยเหรอครับ
เป็นของแบรนด์ฟิลิปปินส์
ใช่ครับใช่ครับ
เขาจะไปได้ไปถ่ายตอนไหนครับช่วงไหนประมาณปลายปีหรือยังไง
อ่า น่าจะเดี๋ยวโทรถามผู้ <laughs> ต้องถามอีกทีหนึ่งฮะเดือนหน้าครับเดือนหน้าส่งมาแล้วฮะเดือนหน้า
แฟนฟิลิปปินส์ของโอเองก็เหนียวแน่นพอสมควร
กับซานดาร่านี่เรา
ครับฟิลิปปินส์เหรอฮะใช่ครับก็ผมมีโอกาสได้ไปทำงานที่นั่นบ่อยอะไรเงี้ยครับอืม
ตอนนี้จะเทมาทางฟิลิปปินส์ทิ้งจีนเลยหรือเปล่าครับโอ้
ยังไงนะฮะ
คือหมายความว่ามุ่งมาทางฟิลิปปินส์มาทาง
ก็ไม่นะครับก็ผมก็มีโอกาสก็อย่างสิ้นเดือนนี้ก็จะมีโอกาสไปที่จีนอีกครั้งหนึ่งครับไปกับทางทททครับก็ไปโปรโมทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับอืม
แฟนคลับที่จีนยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมครับ
ก็เหนียวแน่นนะครับทุกครั้งที่โอ้ไปเขาก็จะมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็คอย เขาก็มีเว็บแฟนเพจอะไรเงี้ยครับอยู่ตลอดแล้วก็คอยอัปเดตอะไรผลงานของโอ้อะครับให้คนจีนได้ดูครับ
คราวนี้ไปเมืองไหนอะคะโอ
โอ้ตอนนี้
อ่าแต่ ไปไหนพี่
อะไรนะ
ไปเมืองไหน
กวางโจวจ้ะ
กวางโจว
<laughs> ครับผม
ไปกี่วันอะโอ้
ไปเกือบทั่วเมืองใหญ่ของจีนเราหรือ
ใช่ครับผมก็ไปหลายเมืองก็จำไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยครับแต่ปีนี้ สิ้นเดือนนี้จะไปที่กวางโจวครับ
อันนี้เป็นไงไปในนามของททท
เป็นในนามของทททครับ
ไปเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวเมืองไทยหรือไงฮะ
หรือว่ายังไง
ก็ เราก็จะมีหนังสั้นนะครับที่เคยถ่ายเอาไว้เนี่ยให้คนจีนได้ดูอะครับแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวมีเล่นเกมมีร้องเพลงมีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไปรอบนี้จะมี meeting กับแฟนคลับด้วยไหม
แฟนคลับใช่ครับก็จะมาซะส่วนใหญ่ครับ
ภาษาเราฝึกไปประมาณไหนแล้วคะโอ้คะ
โอ้กุ
ภาษาเรายังไม่มีโอกาสได้ฝึกอะครับก็จะเล็กๆน้อยๆทักทายแล้วก็จะมี ที่โอพอจำได้ตั้งแต่ที่เคยร่วมงานกับทางนู้นมาครับก็แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะเขามีล่ามมีอะไรอยู่แล้วอะครับแต่ว่าโอเองก็ในอนาคตก็จะทำให้ได้ครับ
โอ้ไปจีนคราวนี้หวั่นใจเรื่องห้างแตกอีกไหมคะคราวที่แล้วแตกไปแล้ว
ห้างไม่ ห้างก็คราวนี้คงไม่แตกครับเขาคงค่อยๆเดินครับคราวนี้จะไม่รีบเดินแล้วครับเพราะว่ารีบเดินแล้วเบียดกันชนกันฮะ
safety ตัวเองยังไงไหมคะเตรียมตัวจะไปนู่นเขาจะรุมเลยไหม
safety เนี่ย ผมก็ไม่ได้ safe อะไรหรอกครับก็ไปปกติอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ครับ
อย่างโอเองแบบการ์ดก็จะเยอะพอสมควรเราหวั่นใจตรงนี้ไหมคะ
อืม
ส่วนใหญ่ผมสงสารพี่ๆการ์ดอะครับเพราะว่าบางทีแฟนคลับเขาชนการ์ดเหยียบเท้าการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ ทำอะไรไม่ได้ครับพี่ก็เดินตรงกลางนิ่งๆอะไรเงี้ย
อย่างแฟนคลับที่นู่นดูแบบรุนแรงกว่าที่นี่เยอะไหมคะแบบ
เออเออ
ใช่ครับเพราะว่าเขาก็จะไม่ค่อยได้เจอเราอะไรเงี้ยเขาก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษเราก็เข้าใจครับครับผม
โอ้ต้องระวังส่วนไหนในร่างกายเป็นพิเศษไหมคะ
ระวังส่วนไหนอะฮะ
เวลาแบบไปเจอรุมๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่มีนะครับเพราะผมก็ยังไม่เคยโดน
แปลกๆอะไร
สแครชบีดอะไรเงี้ยไม่มีครับ
แสดงว่าการป้องกันดี
เออ
ก็โอเคครับกาดดี
เออ
ครับ
เออแล้วงานที่ตรงที่จีนล่ะคะหนัง
หนัง
ที่จีนก็หนังก็ตอนนี้ยังอะครับก็อย่างที่บอกครับติดละครก็ถ้ามีโอกาสก็คงรับครับ
อืม
เอาจริงๆเราเสียดายไหมคะโอ้ค่ะที่แบบโอกาสมาแล้วยังแบบไม่ได้ร่วมงานสักทีอะไรเงี้ย
มีทั้งเกาหลีทั้งจีน
ก็เสียดายครับแต่มันก็ต้องเลือกครับพี่เพราะว่าถ้าเรารับปากผู้ใหญ่ไว้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ให้เสร็จสำเร็จไม่นั้นเราก็จะทำทุกอย่างค้างไปหมดอะไรเงี้ย
หรือว่าปีหน้าเราจะเบางานที่ไทยไหมคะเพื่อจะไปรับของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
คือเรา
แต่งานหลักโอ้ก็อยู่ที่ไทยอะครับก็ต้องเอางานที่นี่ก่อนนะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสว่างแล้วก็ถ้าผู้จัดการผมดูให้ก็ไปได้ก็